ครับโฟกัสครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับน้องอัปเดตผลการชั่งน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็วันนี้มาเกินครับ มา
เกินไปกี่ปอนด์ครับ
ปอนจุดแปดครับ
อ๋อมันเกิดอะไรขึ้นในการเตรียมตัวของเรามาเกินไปนี่
ก็คุมมาสองสองอาทิตย์กว่าครับ มันก็ น้ำหนักขึ้นเยอะเลยครับช่วงนี้ใช่
อ่า อาจจะด้วยในเรื่องของตัวสภาพอากาศ แล้วก็เหมือนกับที่นี่มันมีการวัดค่าน้ำด้วย
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้ต่อยน้ำหนักนี่นานเลยครับ
อืมอ่ะโอเค แต่ก็ยังจะได้ต่อย
ครับ
การเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ พูดถึงคู่ลูกโชกของเราอย่างอีสานเหนือตอนนี้ เป็นไงบ้างฮะฟอร์มการชกของเขา
ก็เขาได้มาชกสม่ำเสมอครับเอ่อเขาก็มีอาวุธดีครับ อาวุธทีเด็ด มีบู๊ดุดันดีครับ
เราประเมินเกมการชกไว้ยังไงบ้างครับพรุ่งนี้
ก็ก็มาสู้ตั้งสู้กับเขาเลยครับ ไม่ไม่ไม่ถอยเยอะครับ
อืมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะถึงขั้นไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมในมุมมองของเรา
ในมุมมองผมคิดว่าไม่ครบยกแน่นอนครับ
อืมแล้วไฟต์นี้โฟกัสเก็บตัวฟิตซ้อมที่ไหนครับ
ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธหารเอกครับ อยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋อ อยู่เหนือเชียงใหม่เลย อืม ซ้อมมาประมาณกี่เดือนได้เนาะ
ประมาณเดือนกว่าครับ
อ๋อ เป็นไงบ้างการสลับต่อยมวยไทยห้ายกออกมาต่อยสามยกนี่ การเตรียมตัวการฟิตซ้อมมันต่างกันไหมเนาะ
ก็ไม่ต่างกันครับ ก็ซ้อมปกติครับแล้วก็เปลี่ยนจากนมใหญ่มาเป็นนมเล็กใส่ซ้อมให้ถนัดมือครับ
อืมไฟต์ก่อนๆที่เรามาต่อยนมเล็ก ถือว่าชินหรือยังครับ หรือว่ามันยังแบบไม่ถนัดยังไง
มันยังไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ผมก็ยังมาพิสูจน์ตัวเองครับ ครั้งนี้แหละผมจะมาพิสูจน์ตัวเอง ครั้งก่อนก่อนมันจบไวเกินครับ
อืม
ครั้งแรกเราก็ชนะน็อกเร็วเกินครับ แล้วรอบหลังเราก็พลาดครับ คือพลาดไม่ได้ครับ มวยมวยวันครับ
อืมโอเคครับ สุดท้ายครับ ฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เราชมคู่เราในวันพรุ่งนี้นะครับผม
ก็พรุ่งนี้ก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ โฟกัสกับอีสานเหนือรับประกันความมันแน่นอนครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากขอให้โชคดีครับโฟกัสครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
อีสานเหนือเป็นไงบ้างครับชั่งน้ำหนักวันนี้ของเรา
ผ่านฉลุยครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปดจุดแปดครับ
การมาต่อยในไฟต์นี้มีการเก็บตัวฟิตซ้อมมานานไหมครับน้องชาย
ประมาณสองเดือนได้ครับ
ประมาณสองเดือนเลยนะ
ครับ
เอ๊ะการมาต่อยกับทางของโฟกัสเนาะเราเห็นอาวุธอะไรของเขาที่จะต้องแก้เกมเป็นพิเศษครับ
เขาอาวุธเขาเร็วครับ เขามีแข้งซ้าย ซ้ายดีครับ แล้วก็ฝีมือจุกจิกครับ
อื
มตรงมวยทรงนี้มวยรูปแบบนี้เป็นไงครับ เราเรารู้สึกยังไงครับ ต่อยง่ายไหมในความรู้สึกเราหรือว่าต่อยยาก
น่าจะต่อยยากครับ เพราะเขาฝีมือจุกจิกครับ ผมเป็นมวย มวยเดินมวยน่าจะความเร็วน่าจะไม่ทันครับ แต่ถ้าทันก็สนุกครับ
อืมคือถ้าพูดมาอย่างนี้มันเหมือนกับว่า พวกแบบ speed จังหวะเราอาจจะไปลองเขา
ครับ
มีจุดไหนที่เราคิดว่าเราเหนือกว่าเขาครับ
น่าจะลูกหนักครับ
อือฮึ
ลูกหนักเหนือกว่าแน่ครับ
ทั้งหมดทั้งทนเขาเป็นไงครับภาคมวยอะไรประมาณนี้เป็นไงครับเขาโดนเราน่าจะทนได้ไหม
ถ้าโดนผมก็อาจจะทนไม่ได้
อืมแต่จะโดนหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
จากการเช็คดูประวัติการต่อยของเรานะสองฟอร์มหลังก็อาจจะแพ้ทั้งเดโชด้วยเลยนะครับ
ครับ
มันทำให้ความมั่นใจกับแรงกระหายในชัยชนะของเรามันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
ไฟต์นี้ผมกระหายชัยชนะมากครับ ผมต้องการชัยชนะจากไฟต์นี้ครับ เพราะผมแพ้มาสองไฟต์แล้วครับ ไฟต์นี้ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
อืม อืมเราเป็นคนที่จังหวัด
คนคนกาฬสินธุ์ครับ แต่ไปโตที่ระนองครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับก็มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องชาวอีสานที่เราชมเราเชียร์เราไหมครับผม
พรุ่งนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
เอาโบนัสด้วยไหมครับ
เอาครับบนัดก็เอาครับ
เออ เอ๊ะเราเกิดที่อีสานแล้วมาย้ายมาอยู่ที่ระนอง
ครับ พ่อแม่ไปทำสวนที่นู่นครับ
อ๋อ แล้วแล้วในประวัติเรานี่คือขึ้นเป็นคนระยองหรือว่า
คนในตามบัตรประชาชนเป็นคนละนองแล้วครับ ครับ
แสดงว่าก็พูด
พูด
อีสานไม่ได้เลย
พูดพูดใต้ไม่ได้ครับ แต่พูดอีสานได้ครับ
อ๋อบอกอีสานได้อยู่อ๋อโอเคเกิดที่กาฬสินธุ์อ่าโอเคครับผมยังไงก็ขอให้โชคดีครับอีสานนะครับผม
ครับ ครับ ครับ